สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ เป็นดวงโดยรวม อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางเนาะ อ่ะ มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ หมอบอกเลยนะ The Sun ขึ้นมาดาวอาทิตย์เด่น หมอว่าธนูอาจจะมีโอกาสสมมุติคุณนะคะ ถ้าคุณสมัครงานมีโอกาสได้งาน แต่ถ้าบางคนบอกว่าหนูสมัครงานแล้ว หรือเราสมัครงานแล้วนะคะ รอผ่านโปรก็คงได้โอกาสมีผ่านโปรนะคะ สอบแข่งขันรับราชการ รัฐวิสาหกิจก็ถือว่านะคะ ประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในหน้าที่การงานของคุณ หรือบางท่านหมอบอกเลยว่าสิบเหรียญเนี่ยมันเต็มแล้วคือเราสะสมความรู้สะสมประสบการณ์มาเนิ่นนาน มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนบางท่านนะคะ อาจจะโยกย้ายไปสาขาหนึ่งหรือเปลี่ยนงานนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ตรงสายตรงใจ หรือบางคนก็คือออกมาทำธุรกิจของตัวเองเลยนะคะ มาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่คุณมีโอกาสนะ Temperance ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าอะไรที่มันย่ำแย่มาวิว Temperance ขึ้นมาสองใบ หมอมินขอพูดนะคะ หมออ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ ชาวราศีธนูมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้หมอไม่ได้พูดทั้งหมดนะ หมอไม่ได้พูดว่าทั้งหมดนะคะว่า แต่หมอพูดถึงส่วนใหญ่จะชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ เป็นคน เป็นคนใจดีใจกว้างพอสมควร ส่วนใหญ่คุณจะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะคนใกล้ตัว ตรงนี้หมอบอกนิดนึงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณโดดเด่นจะมีคนอิจฉาช่วงนี้นะคะ ดูให้ดีนะ ก๊อปปี้ผลงาน อิจฉา นินทาว่าร้ายเรา แต่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คุณอาจจะโดดเด่นตรงนี้นะคะ โดดเด่นเพราะว่าความสามารถของเรา พอเราตั้งใจนั่นแหละค่ะ นะ คนไม่อิจฉาคนที่ด้อยกว่าหรอกนะ ตรงนี้ตรงนะคะ คุณจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าอะไรที่มันย่ำแย่มา มันจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าท่านใดที่ดีก็ดีอยู่แล้ว ถ้าท่านใดที่ไม่ค่อยดีนะคะ จะเริ่มดีขึ้นนะ จะค่อยๆเปลี่ยนไป แต่หมอขอพูดนิดนึงนะ ดีสำหรับคนที่ทุกคนต้นทุนไม่เหมือนกัน แล้วต้นบุญก็ไม่เหมือนกันด้วย ความสามารถหรือความพยายามของเราก็แตกต่างกันถูกไหมคะ หมอก็คือพูดตามไพ่นะคะ บางคนที่ชอบไหว้พระนะ อันนี้หมอพูดตามไพ่ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ เพราะมีคน <laughs> เคยว่าหมอในไพ่ธนู บอกว่าธนู หมอพูดผิดแล้วธนูเขาไม่ชอบสวดมนต์อะกันนะคะ เรื่องของคุณเนาะ แต่ไพ่ตัวนี้มันหมายถึงว่า นะคะไพ่ Hierophant คือไพ่พระสังฆราชาหมอว่าคุณชอบสร้างบุญชอบสวดมนต์ไหว้พระจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสิบเหรียญบางคนรอขายที่ขายทางนะคะ Wheel of Fortune เนาะจะได้มรดกตกทอดหรือ นะคะตรงนี้รอขายที่ขายทางมีโอกาสนะคะบางคนอยากจะเปลี่ยนแล้วค่ะรถใหม่ นะคะบางคนต่อเติมบ้านนะคะตรงนี้นะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะตรงนี้มีโอกาสนะแต่บางคนผ่อนอยู่ถามว่ามันจะราบรื่นไหมมันก็ไปได้เรื่อยๆนะตรงนี้นะคะ The Chariot บางคนเดินทางไกลเดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวกับรถ นะคะเป็นเซลล์ขายรถนะคะเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งนะคะไปด้วยดีด้วยนะหรือบางท่านนะคะมีทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศก็มีโอกาสได้โยกย้ายได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าคุณไปแล้วไม่ตรงกับใจคุณ นะคะประสบความสำเร็จไพ่ตรงนี้สองถ้วยก็คือนั่นแหละค่ะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณไพ่ตรงนี้ขึ้นมาไพ่ที่โดดเด่นผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานะคะเพราะว่าความสามารถของคุณแล้วก็เพราะว่านะคะดวงชะตาดีบุญเกื้อหนุนได้ด้วยนะคะไพ่พาขึ้นมาวิวกับ Temperance เนี่ย แต่ถ้าเป็นความรักมีคนมาง้อคุณนะธนูในถือถ้วยและสองถ้วยขึ้นมาแต่มันขึ้นอยู่กับคุณหมอมินว่าคุณเริ่มมีสติเริ่มคิดได้ละเริ่มมองอนาคตตัวเองออกไป แต่ถ้าเป็นคนโสดหมอมินว่าหนึ่งนะคะคุณจะได้เจออาจจะเป็นคนต่างชาติ The Emperor นะคะหรือ คนในองค์กรรัฐราชการก็ได้หรือไพ่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาถ้าเขาไม่ใช่ ศีลไม่เสมอเรานะคะจะจะต้องเฟดตัวไปจากเรานะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะทนกับใครบางคนที่เขาโกหกหลอกลวงเราไม่ซื่อสัตย์สามดาบคือสภาวะสามเศร้าหรือเจ็บปวดเสียใจนะคะความรักมัน ไม่ได้ชัดเจนมองไม่เห็นหนทางหมอมินว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ The Moon เห็นไหมวะคุณ The Sun นะคะทุกคนอยากมีความสุขมันถึงเวลาที่จะ อาจจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนความรักอยู่ไกลแต่ถ้าโสดหมอมินขอทายว่าคุณอาจจะได้พบรักหนึ่งนะคะ อาจจะเข้ามาทางสายเพื่อนทางสายงานในถือถ้วยหรือมีคนเดิมๆกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณหรือคนที่เคยห่างเหินไปกลับมาหรือบางคนเจอความรักทางไกลได้ด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา อ่ะ หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงธนูนะคะ ธนูบางท่านอาจจะคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ The Sun คนที่โดดเด่นคนที่มีชื่อเสียงเนาะโปรไฟล์ดีหน้าตาดี Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นคน ต่างชาติก็ได้นะคะหนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธนูลัคนาธนูราศีมีนและลัคนามีนเนาะ กรกฎก็มาด้วยนะคะอ่าหนึ่งไม้เท้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ไนท์ถือดาบมีธาตุลมตุลกุมเมถุน The Moon เก้าดาบ เก้าไม้เท้า สี่เหรียญ นะคะหกเหรียญ The Death The Death พิจิกลัคนาพิจิกหกถ้วย หกถ้วยเป็นสิ่งเก่าๆหมอขอทายอย่างนี้นะคะว่า ถ้าคุณดิวคุณคุยกับใครถ้าคุณไม่ได้มีทั้งคนใหม่และคนเก่าก็แปลว่าไพ่สลับกันถูกไหมคะไพ่ความรักคุณดิวกับเขาแต่เขาอาจจะมีคนเก่าๆของคนที่คุณคบคนที่คุณคุย นะคะวนเวียนกลับมานะคะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะสำหรับบางท่านนะคะตรงนี้นะ เดทคือการจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณพอและสิ่งยังสิ่งต่างๆที่คุณให้ไปคือความช่วยเหลือความรักความเมตตากับเขาให้ นะคะให้จนรู้สึกว่า มันไม่เท่าเทียมอ่ะคุณดูนะหกเหรียญตรงนี้มันสองตรงนี้มันสามความรักความสัมพันธ์ที่เรา ให้ไปให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆแม้แต่ทั้ง offer เขาเรื่องเงินเรื่องงานอะไรก็ตามมันไม่เท่าเทียมเขากักความสัมพันธ์หรือเขารักแต่ตัวเองถามว่าเจ็บไหมคุณก็เจ็บละค่ะตรงนี้ เนี่ยเขาไม่ได้เคยชัดเจนกับเราด้วยซ้ำเก้าดาบนะคะเครียดคิดเยอะคิดมากนะบางคนความรักอยู่ไกลกันหรือบางคนความรักระวังความขัดแย้งพูดจาตรงเกินไปนะคะตรงนี้นะ อืมค่ะมีคนที่ทำอะไรลับหลังเราแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินหมอหมอหมอบอกนิดนึงนะถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินทองมีโอกาสได้คืนยาก นะคะเขาจะเขาจะบายเบียงผัดวันประกันพรุ่งนะคะ อ่ะ มาดูกันนิดนึง มาดูปัจจุบันนะคะคนที่คุณจะคบคนที่จะคุยเป็นยังไงบ้าง นะคะความรักหรือคนที่มีประเด็นเนาะ ชาวราศีธนู ควีนถือไม้เท้า Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ Emperor Queen ถือถ้วย ห้าถ้วย นะคะ The Wheel หนึ่งถ้วย แปดดาบ The World เก้าดาบนะคะ Knight ถือถ้วยอันนี้ไพ่หมอมีนอ่านแบบนี้นะคะ คือ เอาคนเอาคนมีประเด็นก่อนทำไมนะคะไพ่ตรงนี้ ทำไมใจเขาคือเหมือนเขาอยากมาง้อคุณนะคะนึกถึงคุณตอนนี้เครียดมาก รู้สึกเสียดายเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาด ตอนนี้นะคะหมอมินว่าเขาก็คง อึดอัดพอสมควรหรือ The World การจบบางสิ่งบางอย่างนะคะทีแรกเขาอาจจะไปเริ่มต้นดีลต้นเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆอาจจะคิดว่าคนเราไปเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆทุกคนก็คิดว่าไปได้ดีหมดแล้วค่ะแต่แล้วหมอว่ามันน่าจะ The World คือการจบสิ้นนะคะแล้ว complete ด้วยนะ นะคะตรงนี้เรารู้สึกเอ้ยมาส่องคุณนะคิดถึงเครียดมากตรงนี้ นะคะหมอว่าเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลย หรือหมอมินว่าถ้ามีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ได้ไปไปมีใครหรอกค่ะ หมอว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณนะเครียดเลยตอนนี้ แต่ถ้ากรณีคนโสดนะคะ หมอมินว่า คำว่าโชคชะตานะคะ ขอขยายนิดนึง คนเรา เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางคนอาจจะสร้างบุญกันมา นิดๆหน่อยๆ ก็เจอกันได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าหมดวาสนา มันก็มีอันต้องเฟดตัวจากกัน นะคะ หรือบางคนก็เป็นแค่คู่วิบากกรรมพอมาเจอ นะคะ สร้างรอยแผลให้เรา เราก็ต้องจบกันไป แต่หมออยากบอกว่าถ้าเรารู้สึกเจอใครที่ถูกชะตาสองถ้วยตรงนี้นะคะ สร้างบุญร่วมกันเนาะนะคะ จะได้ต่อวาสนา คนนี้อาจจะเป็นต่างชาติที่หมอบอก แต่ถ้าเป็นคนไทยคือทำงานในองค์กรต่างประเทศ อ่ะ ใช่ค่ะ องค์กรต่างประเทศได้ด้วย เป็นรับราชการได้ด้วยนะคะ เจ้าของกิจการ หรือแม้แต่คนลูกครึ่งก็ได้เนาะ อ่ะ ทำงานใน ในองค์กรใหญ่ๆก็ได้นะคะ สเตนหรือเป็นคนเดิมได้ ควีนถือไม้เท้าเป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนเดิมของคุณก็ได้ที่จะกลับมาขอโอกาส นะ ถ้าคนโสดนะ อ่ะ มาดูเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธนูบ้าง ไม่ว่าจะคนมีประเด็นนะคะ แล้วก็คนที่ จะคบจะคุยอะ อ่ะ ใบแรกเลยเห็นไหมคะ อันนี้มีคนอยากมาง้อคุณนะ ใจของเขา อ่ะ คิงถือไม้ อ่ะ ไนท์ถือไม้เท้า take action อยากจะ take action ละ มีคนส่องคุณอยู่นะ อยากรู้ อยากเห็นเรื่องของคุณละ เริ่มมาส่องละนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะถูกปิดกั้นหรือมีกำแพงนะคะ ตรงนี้ ไม่ค่อยคุยกัน หมอว่า อ่ะ เขาเครียด มีคนบางคน นึกถึงคุณนะคะ เครียดมากเลยตอนนี้ ใจนึกๆอยากมาง้อ อยากมาขอโอกาสคืนดีสองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ สองไม้เท้านะคะ อ่ะ เขายังถือคุณไว้ในมือเลย อยากเดินหน้าเพื่อเอาชัยชนะกับคุณ อ่า ไพ่คู่ออกมาสองคู่นี้นะคะ The World สามดาบ คนที่ทำให้คุณเจ็บ คนที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ อ่ะ มาดูกัน นะคะ เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะ คนที่มีประเด็นหมอมินว่ามีคนที่คิดถึงคุณ แต่ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะไม่ใช่ประเด็นสามเศร้าอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องที่พวกคุณ คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ใช้อารมณ์หัวร้อนใจร้อนมีทิฐิ นะคะ แต่ข้อดีคนเราก็มีถูกไหมคะ นะคะ ตรงนี้คบกันไม่ใช่แต่มีเรื่องที่ไม่ไม่ดีต่อกันนะคะ เรื่องขัดแย้งก็มีอ่ะ เรื่องที่มีความสุขก็มี หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ ใจลึกๆก็อยากกลับมาขอโอกาส นะคะ แล้วก็ เครียดตอนนี้ นะคะ จะง้อยังไงดี คิดถึงมาก รอโอกาสสองไม้เท้า รอจังหวะนะคะ รอเวลา เพราะว่าไม่มีใครนะคะ คลิก คลิกกันนะคะ แล้วก็ไม่มีใครแล้วมันเหมือน ไม่เหมือนคุณอะคุยแล้วถูกโฉลก ถูกชะตา หรือคบมาแล้วนะคะ ตรงนี้อยากกลับมาเพื่อเอาชัยชนะกับคุณ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะทำ เคยทำให้คุณเจ็บ หรือบางท่านมุฟออกมาห่างกันออกมา หรือนิ่งเงียบใส่กันก็ได้นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่กรณีคนโสดนะคะ คนโสดเนาะ มาพูดเลยอะ คนโสดจะเด่นนิดนึง คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอใครที่เรารู้สึกว่าคุยกันแล้วถูกถูกชะตาถูกคอถูกโฉลก คนคนนี้อยากเดินหน้ากับคุณ คบคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คบแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักแบบผู้ใหญ่เข้าใจอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนได้ด้วยนะคะที่หมอบอกไปแล้วแต่คนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่คิดเยอะมีกังวลเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บและเสียใจก็ได้ นะคะตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถามว่าถูกชะตาคุณไหมหมอว่าคุณก็คงมีใจอะถ้าสองถ้วย คงไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีสองถ้วยเราคงถูกชะตาละค่ะตรงนี้ขึ้นมาอ่ะ มาดูความสัมพันธ์บ้างนะคะในเดือนสิงหาคม นะคะ ของชาวธนู จะเป็นเช่นไร The Sun นะคะธนูใบแรกเลย ไนท์ถือถ้วยนะ จัติกชาวตุลลัคนาตุล ควีนดาบธาตุลมอ่ะที่จริงหมออ่านธาตุให้หมดแล้วสิบถ้วย อ่ะควีนถือถ้วย เก้าเหรียญ เก้าดาบนะคะหนึ่งเหรียญคิงถือไม้เท้าสองไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ คิงเหรียญ The Lover นะคะตรงนี้ ธนูมีเสน่ห์นะคะตรงนี้ อ่านะคะ ไพ่ตรงนี้เอากรณีคนโสดก่อนนะคนโสดอ่าคนโสดนะคะโชคชะตา วาสนานะคะตรงนี้มีโอกาสได้พบเจอใครสักคนนะแต่ขอบอกนิดนึงว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะตรงนี้เราไม่สามารถไปเร่งฟ้าเร่งดินได้นะคะ ตรงนี้ มีโอกาสได้พบนะคะบางคนมีคนชอบคุณอยู่หรือทางสายเพื่อนทางสายงานได้ด้วยนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็คือ โชคชะตาน่ะน่าจะนำพาหมอมินว่าอาจจะเจอทางสายงานนะคะตรงนี้แล้วมีคนเดิมๆที่คุณเคยรอที่เขาเคยนิ่งเคยเงียบ ไป โอกาสนะกลับมาตรงนี้แต่ว่า คุณดูสองใบนี้นะคะ กลับมาไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้แล้วมีประสบการณ์ The Sun เป็นใบแรกของคุณแล้วคุณมีความสุขดีอยู่ในพื้นที่ของคุณ นะกลับมาคราวนี้มันเหมือนเราว่าเราจะต้องพิจารณาเราจะต้องเฟ้นหาเราจะต้องคือถ้าโสดเราจะเลือกเป็นพิเศษแต่ถ้าใครมาเหมือนกันคุณจะต้องดูให้ดีว่าเห็นไหมคะ ไพ่ตรงนี้มันต้องมีอะไรที่ต้องเคลียร์คุณต้องชัดเจนที่สุดไม่ใช่กลับไปกลับมานะให้โอกาสแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ใช่นะคะสำหรับเรา นะคะเราจะรู้เลยว่า นะคนที่เข้ามาเขาคู่ควรไหมหรือคนที่จะกลับมาก็เช่นกัน แต่มีคนที่เสียดายคุณนะคะอยากวนกลับมาแต่ตอนตอนนี้หมอมินว่าคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วอ่ะ มีความสุขดีในพื้นที่ของคุณแถมมีเสน่ห์ด้วยแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไป รีบร้อนกับใครเราถึงมีเสน่ห์แต่คุณไม่ ถูกใจแหละกับใครสักคนแต่คุณจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นี้ ที่หมอเห็นนะคะแล้วบางคนจะวนกลับมาด้วยสำหรับบางท่านนะ ทีนี้หมอขอไปเรื่องงานนะคะ บางคนบอกความรักเยอะแล้วหมอ <laughs> ของานเยอะๆนะคะอ่ะหมอจะอ่านให้ ละเอียดที่สุดนะคะขอดูการเงินการงานของธนูในเดือนสิงหานี้นะคะเป็นยังไงบ้าง Magician นะคะชาวธนูเป็นคนมีเซนส์นะเป็นคนมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำยิ่งบางคนชอบปฏิบัติชอบไหว้พระสวดมนต์ นะคะคุณจะมีโชคด้วยนะหมอบอกเลยถ้าใครชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระจะมีโชค นะคะใครมีแบบนี้คอมเมนต์บอกหมอด้วยนะหมอหมอก็ธนูหมอชอบสวดมนต์ไหว้พระมากนะคะ อ่ะ Magician นะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือคุณกำลังเริ่มเรียนรู้ศาสตร์หมอดูก็ได้ หรือบางคนอาจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะกำลังเรียนรู้ที่จะศึกษาอะไรใหม่ๆอ่ะวิวมาสองรอบละนะคะ Wheel of Fortune หมายถึง กงล้อแห่งโชคชะตาฐานบุญของคุณยังดีอยู่นะธนูนะคะตรงนี้ นะคะโอกาสใหม่ๆเริ่มเข้ามาปรับเปลี่ยนควีนเหรียญนะคะคุณคิดเรื่องเงินเรื่องทองนะคะโอกาสที่มั่นคงใครรับราชการอยู่ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆหรือมีโอกาสก้าวหน้าขึ้นนะคะ The Chariot นะคะเป็นการเดินทางช่วงนี้เดินทางบ่อยหรือไม่ก็เดินทางต่างประเทศ นะคะ แปดไม้เท้าค่ะคุยงานเยอะช่วงนี้นะคะได้ติดต่อประสานงานหนึ่งดาบคือความสามารถของคุณนะคะจัดการอะไรได้หลายสิ่งหลายๆอย่าง ตรงนี้นะคะ คิงเหรียญนะคะไพ่คู่ออกมาหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครทางสายงานที่คุยคุยกันแล้วถูกโฉลกถูกชะตาตรงนี้ นะคะอ่ะโอกาสประสบความสำเร็จสอบแข่งขันนะคะอะไรก็ตามสิ่งสวยงามสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหกเหรียญการเงินการทองนะคะหมอบอกเลยช่วงนี้รายจ่ายเยอะรายจ่ายรั่วธนู นะคะทุกคนมีรายจ่ายอันนี้หมอบอกเลยแต่หมออยากให้คุณนะคะโฟกัสที่ income การเงินที่เข้ามาที่หาได้การเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ธนูช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับเครียดคิดเยอะคิดมากสิ่งที่หมอจะเตือนคือ นะคะสิบดาบ นะคะตรงนี้ระวังเจ็บหลังตั้งแต่ต้นคอจนถึงก้นกบนะคะเจ็บหลังเนาะหรือถ้าใครให้ใครหยิบยืมเงินทองก็คิดให้ดีๆนะคะไปค้ำประกันอะไรให้ใครธนูใจดีใจกว้างใจ ออกจะใจดีอยู่แล้วล่ะค่ะหมอบอกเลยว่าจะ เดือดเนื้อร้อนใจระวังนะคะก็คือเตือนไว้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัวเรานั่นแหละ ใช่ไหมอืม อืมนะคะ สิบเหรียญอ่ะขึ้นมาสองรอบเป็นไพ่การันตีสำหรับบางท่านนะคะ นะ นะคะ โอกาสมาการเงินการทองค้าขายช่วงนี้นะคะกำไรเยอะ ธนูนะคะ กำลังมองหาสิ่งใหม่ๆทำ The Empress การประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำฐานบุญฐานกุศลคุณยังอยู่หมอบอกเลยนะหนึ่ง สวดมนต์ไหว้พระไหว้พระพุทธเจ้านะคะสองมี The Sun The Sun ขึ้นมาพระแม่ลักษมีกับพระแม่อุมา และสิ่งที่หมอจะเตือนคือนะคะช่วงนี้มีคนอิจฉานะคะพูดอะไรที่เราเป็นคนหนึ่งดาบนะคะเราเป็นคนตรงอะเนาะนะแต่ไม่ได้แปลว่าเราพูดจาไม่ดีนะคะเราอาจจะพูดตรงนะคะระวังคนที่เขาไม่ไม่ชอบเราด้วยหรือ นะคะสิบดาบคือระวังคนแทงเราข้างหลังอันนี้ต้องเตือนหรือไม่ก็เรื่องสุขภาพของเราหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะหมอเห็นคุณแม่ได้ขึ้นมานะคะระวังหรือเราก็นอนไม่หลับช่วงนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เตือนมีแค่นี้นอกนั้นเป็นเป็นไพ่ดีนะคะ อ่ะหมอขอสรุปสุดท้ายและแนะนำธนูดีกว่านะคะ ควีนถือถ้วยอ่าสิบเหรียญขึ้นมาหลายรอบและ The Sun หกไม้เท้า The Judgment นะคะ Justice อ่านะคะ ใครไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะคะมีคนติดสินบนอะไรไว้หมายถึงขอพรแล้วเราจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วลืมแก้หรือเปล่านะคะตรงนี้นะ ไปแก้ซะนะคะหรือ หมอบอกเลยว่าสองใบนี้ก็คือนะคะสิ่งใดก็ตามที่เราเคยสร้างบุญนะคะเกื้อหนุนคุณมาไพ่พวกนี้คือไพ่บุญหมดนะคะ จะมาคอยนะคะ ตอบแทนเรา นะแต่หมอบอกเลยนะอย่ามาคอมเมนต์ว่าอุ้ยสวดมนต์ นะคะคงไม่รวยอุ้ยนะคะไม่รวยแล้วค่ะ <laughs> เราต้องทำงานด้วยสวดมนต์ก็ทำให้มีสติมีปัญญาขึ้นนะคะฐานบุญเราดีขึ้นมีสติขึ้นเราก็จะมองอะไรได้กว้างขึ้นถูกไหมคะ The Sun นะคะ โอกาสประสบความสำเร็จบางคนอาจจะมีรถนะคะบางคนมีบ้านหรือบางคนผ่อนอยู่ก็ผ่อนประสบความสำเร็จถ้าท่านใดที่มีเกี่ยวกับคดีสองใบนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนที่ทำถูกต้องทำดีมานะคะมีชัยชนะนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการค้าขายจากการทำธุรกิจหรือขายอสังหาหรืองานที่คุณทำ ที่คุณลงทุนลงแรง นะคะทำทุกทุกวัน นะคะให้ตัวเองนะคะประสบความสำเร็จนะคะตรงนี้เนาะมันต้อง นะคะใส่ใจในสิ่งที่คุณทำมองว่ามันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธนูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ